Anime Vanguard ด้วยการปั้นไอดีลองของผมและผมมีตัวละคร mythic ถึง 3 ตัว และการอีโวตัวละครอย่างเบจิต้าตัวต้นเกมสุดโหด จะเป็นยังไง ไปดู โอเค อย่างที่บอกไปในต้นคลิปไปนะครับผมภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการอีโวตัวละครต้นเกมสุดโหดอย่างเบจิต้าซึ่งเบจิต้านั้นใช้ของในการอีโวไม่เยอะมาก ดังนี้ใช้ถั่วเซียน 80 ดาวเขียว 35 ดาวฟ้า 15 ดาวเหลือง 10 และดาวรุ้ง 2 และใช้เงิน 15,000 โก และการหาดาวพวกนี้นั้นหาได้จากการเล่น Challenger Challenger นั้นต้องทำการเคลียร์ story ของด่านนั้นๆก่อน ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำการเคลียร์ story อะไรเลยทำให้เราต้องไปเล่น story ตั้งแต่ด่าน 1 ยันด่านสุดท้าย เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา เฮ้ย เสียเวลาขอตัวไปเคลียร์ story ก่อนละฮาฟู โอเค ก็มี challenge ที่เราสามารถเล่นได้เข้ามาแล้วก็ทำการเล่นกันเลย และเราก็ชนะแบบ easy โอเค เข้ามาในแบบเป็นที่เรียบร้อย ผมต้องขอบอกไว้ก่อนว่าผมได้ไปฟาร์มนอกรอบมาหลายวันมากในการอัดคลิปนี้นะซึ่งทำให้ผมนั้นมีของ EVO ในการทำเบจิต้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการเล่น story ไปถึงด่านชิบูย่าด่านที่ 2 นะ เพื่อเป็นการยืดเยื้อคลิปนี้จนมันนานเกินไปเนี่ย แล้วก็ไป EVO เบจิต้ากันเลย ก่อนที่จะไปเนี่ยขอรับ quest level กันสักครู่ กด EVO ไปพร้อมกับเห็น cutscene สุดหล่อเท่เบจิต้าของต้องการ EVO เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปสุ่ม buff ให้มันกันเลยดีกว่า buff ที่ผมต้องการก็คือเป็น buff ลุงอะไรก็ได้ หรือว่าเป็น buff ที่เพิ่มระยะกับ buff ลด cooldown นะครับผมมีถึง63ดีเลยนะ กดครั้งที่1นะครับผมได้เกลือมาครับครั้งที่ 2 ก็ได้เกลือครั้งที่ 3 ได้เกลือครั้งที่ 4 ได้เกลือ ครั้งที่ 5 ได้ดักแม่นปืนมาโอเคเป็น buff ที่เราต้องการพอดีเลยแล้วเราก็หยุดแค่นี้ก่อน
งั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะครับผมคลิปนี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่ก็ผมพยายามทำสุดฝีมือแล้ว แล้วก็ค่อยพัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับผม